เคยเลยครับ อนิเมะเหรอไม่ได้ดูเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย ไลฟ์แบบนานมากวันนี้ผมพูดแบบเลื่อยเปื่อยมากเลยทุกคน อะไรไม่รู้เอาพระพุทธรูปมาโชว์ด้วย แบบงงเลย
รถที่เปิดความซ่อมสอง วันอยู่ที่ศูนย์
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยู่ที่ศูนย์
อยู่ที่ศูนย์ครับรถอยู่ที่ศูนย์
อย่าเพิ่งไป
ยาวๆไปเลย
ยาวๆ วันเทคคือ วันที่
ถามอะไรครับถามอะไรครับ ต้องเป็นคำถามที่ เหมาะสมและไม่สุ่มเสี่ยงนะครับผม <laughs> เพราะว่าด้อมนี้ชอบทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะครับ ไลฟ์ถึงเช้า โอ้โหทุกคน ยม ฮิโรโนะคืออะไรครับผม ไลฟ์ทุกวันเลย
คนตายที่ไปกาแฟละ
จริงๆวันนี้ผมก็ตื่นเช้าผมตื่นตี 5:30ครับ ตื่นตี 5:30ใช่ไหมแล้วก็ ไปที่ Workpoint นะครับผม ก็หลับไปตลอดทางเลย แล้วพอถ่ายเสร็จผมขึ้นรถมาผมก็หลับ หลับเลยแล้วก็ ตื่นมาอีกทีถึงบ้านแล้ว
ไลฟ์นานขนาดนี้จะหายไปนอนกันแล้วใช่ไหม
ตี 5:30ยังไม่นอนเลยอ่ะทำไมครับ พัชระสวัสดีครับพัชระ ลำปาง โหไม่ได้ไปลำปาง นานแล้วอ่ะ ตั้งแต่กุมภาครับผมไปลำปาง2 ครั้ง เชียงใหม่ อ๋อปีนี้ไปเชียงใหม่1 ครั้ง แล้วเดี๋ยวไปเชียงรายต่อครับผม ใครที่ว่างนะครับอยู่ภาคเหนือก็ สามารถมาเจอกันได้นะครับที่เชียงรายครับผม
จากเชียงใหม่ขึ้นไปเชียงรายได้ขับรถนานไหม นะจากเชียงใหม่ขับรถขึ้นไปเชียงรายนาน
เชียงใหม่ไปเชียงรายเหรอ กี่ชั่วโมงอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไกล
Wish I understood. Well, I'm just talking about my work. I have an event at Chiang Rai, so if anybody's free and live in Chiang Rai or in Chiang Mai, you guys can come and meet me at the event.
3 ชั่วโมงก็
3 ชั่วโมงประมาณ ก็ไม่ไกลมากนะครับผม <laughs> จากกรุงเทพไปเชียงรายก็บินประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผม <laughs> ก็สามารถที่จะกดจองตั๋วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันที่เชียงรายได้ครับผม เจนนี่ฮัลโหล ไลฟ์มาประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม ไลฟ์มา1 ชั่วโมงแล้วครับทุกคน ขายเก่งมาก
ไม่ได้ขายอะไรเลย
เป็นพ่อค้าไปแล้วครับผมทุกคน
เขามีคนซื้อตั๋วไปเชียงราย ตั๋ว3,000 กว่าเลย
อะไรนะ
มีคนบอกว่าค่าตั๋ว3,000 กว่าแล้วเบิกได้ไหม
<laughs> ไว้เจอกันที่กรุงเทพก็ได้ครับ <laughs> ไปหาที่งานฟีดใช่ไหมได้ งานฟีดก็ได้
ไม่ไปเชียงราย
แต่ว่าที่ค่ายของผมเนี่ยเขาแจ้งกับผมมาว่าที่ภาคเหนือเนี่ยปราบเซียนครับผม
อืมใช่ จะมีคนมาไหมเนี่ย
<laughs> หมายถึงว่าแบบ ถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆอะไรเงี้ยคนเขาจะแบบว่ามีความแบบ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ที่จะแบบ
เจอศิลปินเลย
มาอีเวนต์แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเชียงรายกับเชียงใหม่เขาอาจจะแบบ ยังเฉยๆอยู่หรือเปล่า
ใช่
แต่ไม่เป็นไรครับผมใครที่สนใจก็มาได้ครับผม หรือว่าดูผ่าน ทางหน้าจอผ่านทาง Twitter ก็ได้เช่นกันครับ ได้เหมือนกันเลย ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับผม ติดตามกัน ผ่านทางหน้าจอได้เสมอ ว่างๆก็แวะมาเจอผมได้ครับ แต่วันที่8ต้องมานะทุกคนเพราะว่าวันที่8เนี่ย มาสะดวกครับผมเพราะว่ามี BTS หรือว่าจะนั่งแท็กซี่มาก็ได้ครับหรือว่าจะนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ครับผม อ๋อขอโทษด้วยนะครับผมแบบไม่สะดวกใช้คำว่า X นะครับ เฮ้ยผมกดคำว่าสอลงไป กดผิด
สอคืออะไร
กดผิดอ่ะ มันเผลอกดไป
ไปทำงาน
วันที่8วันที่8ทำงานเหรอ ไม่เป็นไรทุกคนผมขึ้นเย็น มาทันเชื่อผมสิมาทัน <laughs>
อืม
ก็แบบทำงาน ทำงานถึงบ่ายครับผม
เวลาครึ่งวันไปจบ
ลาครึ่งวันครับลาครึ่งวัน <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น อุ้ยคุณเมย์วลิศลานะครับ สวัสดีครับ รวมพลไหมอันนี้ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ ผมต้อง ให้ที่ค่ายเช็คให้ก่อนว่ามีสถานที่รวมพลไหมเพราะว่า วันที่8น่าจะ มี หลายคน แบบหมายถึงศิลปินหลายท่านไปร่วมงานครับผม
อืมเป็นงานทำบุญใช่ไหมเป็นงาน
ใช่ครับเป็นงานบุญนะครับผมเป็นงาน charity ครับผม ก็ เงินจากการประมูลนะครับก็จะนำไปมอบให้กับผู้ป่วยทางด้านสายตาครับผม ถ้าใครที่มาร่วมงานนี้นะครับก็จะได้มาเจอ ผมแล้วก็ศิลปินท่านอื่นแล้วก็จะได้บุญกลับบ้านนะครับ ยังไม่ผ่านโปรเลยเจอกันงาน 22 23 ได้เลยครับผม 22 กับ 23 ครับผมได้เลย จะไปทุกงานก็ได้ครับผม หรือว่า จะบินตามไปในอีก2วันก็ได้ครับผม <laughs> เชียงใหม่ก็แค่ปากซอย เชียงใหม่กรุงเทพก็แค่ปากซอย แต่ว่าผมไปเชียงรายนะครับ <laughs> เอาอะไรมาประมูล จริงๆค่ายผมสปอยไปแล้วว่ามันจะเป็นกระเป๋า สักอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ว่า บอกไม่ได้ครับผม ว่า มันมีอะไร โรตีสายไหม ที่อยุธยาเหรอผมไม่ได้กินเลย
หวาน หวานมากไม่ได้ตื้อ
ฮะผมเหมือนเซลล์ขายตั๋วเครื่องบิน แรงมาก แต่ก็ลูกค้าสามารถเข้าได้เช่นกันครับผม <laughs> ก็ยินดีรับหน้าที่ขายตั๋วครับผม Can you speak Chinese? 一点点。
อืม
<laughs> 现在我学汉语。โดดเรียนไป เดินจากกทมไปเชียงรายคืนนี้ จัดไปครับ ใส่รองเท้าครับผม แล้วก็แพ็คกระเป๋าเตรียมตัวเลยครับ ดูผมไลฟ์ตั้งแต่ที่ทำงานจนถึงบ้าน โอ้โห แปลว่าผมไลฟ์นานมาก
ดูเก็บไว้เดี๋ยวจะหายไปอีกเดือน
<laughs> ดูเก็บไว้ครับทุกคนดูเก็บไว้ซึมซับ moment นี้ไว้เพราะเดี๋ยวผมจะหายไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs> บางทีมันไม่มีอะไรจะพูดรู้ไหมทุกคนมันแบบมันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ มันก็ไม่รู้จะไลฟ์แล้วคุยถึงเรื่องอะไรดี
เดือนหน้ามีอะไรไลฟ์เยอะแยะ
<laughs> เดือนหน้าโอ้
Big surprise
เดือนหน้า เดือนหน้าเดี๋ยวผมมาไลฟ์บ่อยๆเลย แรงมาก ไม่นะ <laughs> ชอบแบบหายตัวครับผม จริงนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะแล้วแบบมาไลฟ์มันก็จะกร่อยไง ให้ผมมานั่งเงียบๆหรอ เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนหน้าทุกคนเดือนหน้า <laughs> รอไปอีกเดือนหนึ่งนี่เพิ่งวันที่1เอง
โอ้โหแรงมาก
<laughs> ก็ครับผมเดือนหน้าครับผม
สงสารเลย
เดือนหน้าจะมาไลฟ์บ่อยๆเพราะว่าเดือนหน้าจะมีอะไรให้พูดเยอะครับผม โอ้
บอกงี้แฟนคลับใจหายหมดนะต้องหายไปถึงเดือนนึงเลย เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมา
เดือนเดียวเองไม่เป็นไรทุกคน
เดี๋ยวมา
<laughs> ผมสวยจังใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ โอ้โห มันไม่ใช่ความลับอะไรหรอกครับผมแต่ว่า ถ้าจ้างก็จะบอกได้เลยครับผม
ชาวมุกขาดใจตายกันพอดี
<laughs> นี่ไงวันนี้ผมมา ชดใช้ <laughs> ช่วงเวลาที่ผมไม่ได้มาไลฟ์ผมเลยมาไลฟ์ไม่นานเลย
หายไปทีเป็นเดือนใจจะขาด แฟนคลับนอนเช้าเวอร์
ทุกคนสามารถมาเจอผมได้นะครับที่เชียงราย
แฟนคลับนอนเช้าเวอร์เหมือนนอนบอกรักเลย
<laughs> เชียงรายนะครับเชียงรายเจอกันนะครับผมเชียงรายครับผม ใกล้ๆแล้วนะครับสถานที่ปราบเซียนที่ทางค่ายบอกมานะครับ <laughs> ไลฟ์ถึงเที่ยงคืน โอ้โหก็โหดเกิน ใครจะไปมีคอนเทนต์ในหัวเยอะขนาดนั้น <laughs> hard sell เชียงรายสุดๆต้องเป็นทูตวัฒนธรรมเชียงรายแล้วนะครับเนี่ย 嗯，9月3号你们去新来，行吗？ OK。这月我有很多 event 在曼谷รอนะครับผม อยากให้พูดเก่งๆเหมือนตอนมาไลฟ์บ้าง ตอนรวมพลใช่ไหม โอ้โห รวมพลเป็นอะไรที่แบบ หลายอย่างเกิดขึ้นมากภายในหนึ่งวิ ทุกคนเรียกพร้อมกันแล้วแบบ จะตอบอันไหนก่อนดี แต่ถ้าเกิดอันไหนเป็นคำถามสุ่มเสี่ยงผมก็จะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะครับผม แย่งพูดไม่ทัน ใช่ครับผม <laughs> มีคำถามโยนมาที่ผมประมาณ 20 คำถามภายใน 1 วิ บวกกับต้องใช้เวลาในการแบบว่า สวมใส่สารพัดของกุ๊กกิ๊กจากทุกคนอีกนะครับผม เฉลยเลยเหรอคะ ใช่ครับคำถามสุ่มเสี่ยงก็ ไม่ได้ครับผม <laughs> ผมไม่รู้จะตอบยังไง ตอบได้แต่คำถาม เบสิกครับผม สาววายเยอะเกิน พี่สาววายชอบถามคำถาม น่ากลัวครับ สาววายจดบท ธีมการแต่งตัว แต่งตัวอะไรเดียแต่งงานไงก็ได้ครับผม แต่งแบบชิลๆสบายๆก็ได้ครับ สาววายชอบแกล้ง แกล้งทุกจังหวัด <laughs> มะหมี่พี่บอมเท่ากับอายุน้อยกว่าทั้งนั้น <laughs> จริงครับผม
มีคนปลุก
มะหมี่ตัวเล็กตัวน้อยครับผม มี